วันนี้นกมาแนะนำแคคตัสสวยๆ น่าสะสมอีกหนึ่งต้น ต้นนี้คือดิสโก้แคคตัสค่ะ ความน่าสนใจของสายพันธุ์นี้นะคะ ก็คือว่าเมื่อเขาโตขึ้นมีอายุมากๆ จะสามารถติดเซฟาเลียมด้านบนแบบนี้ หรือคนไทยเราเรียกกันว่าหมวกนั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะ เมื่อเกิดตรงนี้แล้วเขาก็จะเกิดดอกตรงนี้เลยนะคะ เมื่อติดตุ่มดอก ดอกก็จะบานได้ช่วงกลางคืนค่ะสำหรับสายพันธุ์นี้ไม่บานกลางวันนะคะ ดอกจะให้ดอกสีขาวมีกลิ่นหอมค่ะ เป็นอีกหนึ่งแคคตัสที่ไม่ใช่สายดอกค่ะ นิยมดูลำต้น ดูเซฟาเลียมด้านบน ดูหมวกนั่นเองนะคะ เพราะว่าจะต้องใช้เวลามากกว่าจะเกิดหมวกด้านบน กว่าจะให้ดอกดูดอกแรกนะคะ ใช้เวลาบางต้นเนี่ย 5-6 ปีเลยนะคะ หรือบางต้นอาจจะนานกว่านั้นจากการเพาะเมล็ดนะคะ การดูแลต้นดิสโก้แคคตัสนะคะ เรื่องของการรดน้ำแคคตัสเป็นพืชอวบน้ำค่ะ เราจะรดน้ำเมื่อดินแห้ง หรือถ้าไม่ได้จริงๆก็สัก 5-7 วันครั้ง หรืออาทิตย์ละครั้งค่ะ ถ้ารดทุกวันแคคตัสจะเน่านะคะ ดินปลูกหรือวัสดุปลูกแคคตัส แนะนำว่าให้มีความโปร่งแล้วก็ระบายน้ำได้ดีเป็นดินสำหรับปลูกแคคตัสโดยเฉพาะนะคะ เพราะแคคตัสไม่ชอบความชื้นแฉะ ไม่ชอบน้ำเยอะๆนะคะ เรื่องของ การเปลี่ยนดินนะคะ ปกติแล้วแคคตัสนะคะ ไม่ว่าจะสายพันธุ์ไหนๆ ควรจะเปลี่ยนดินให้ปีละ1ครั้งนะคะ แต่ต้นนี้ต้นโตแล้วเบียดกระถางแบบนี้ ก็สามารถเปลี่ยนได้เลยค่ะ การตั้งวางแคคตัสนะคะ สำหรับดิสโก้แคคตัสควรจะได้รับแสงแดดยาวๆทั้งวัน ภายใต้การกรองแสงค่ะ กรองสแลนสักประมาณ 50-60% ยิ่งแดด ยาวทั้งวันกรองแสงนี้นะคะ แคคตัสจะโตเร็วนะคะ เจริญเติบโตได้ดีแล้วก็ไม่ค่อยมีโรคค่ะ หรือถ้าบ้านใครแดดน้อยก็เป็นแดดครึ่งวันเช้าได้นะคะ แดดครึ่งวันบ่ายเนี่ย ไม่แนะนำให้โดนโดยตรงค่ะ จะต้องพลางสแลนด้วยสแลนตาห่าง ชนิด 50% นะคะ เพราะว่าถ้าโดนแดดโดยตรง แดดช่วงบ่ายนะคะ ก็จะทำให้ผิวของแคคตัสเนี่ยเกิดพองแล้วก็ไหม้ ผิวไม่สวยนะคะ ผิวกร้าน ผิวเป็นแผลนะคะ อันนี้สำคัญเหมือนกันนะคะ อย่าคิดว่าแคคตัสเนี่ยชอบแดดแล้วตั้งวางไว้ที่แดดแบบร้อยได้เลยนะคะ แต่ถ้าโดนแดดร้อยก็ได้ แต่เราต้องค่อยๆเทรนหรือว่าค่อยๆขยับ ความเข้มข้นของแดดนะคะ อันนั้นก็ค่อนข้างที่จะยากนิดนึง การให้ปุ๋ยนกแนะนำให้เป็นปุ๋ยละลายช้าค่ะ จะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ให้ปุ๋ยทุกๆ 4-6 เดือนครั้ง แต่นกจะแนะนำยี่ห้อนี้ที่นกใช้อยู่ค่ะ เป็นยี่ห้อเฟอร์ติไลท์นะคะ อันนี้เป็นถุง 1 กิโล แต่จริงๆแล้วมีถุงเล็กนะคะ ถุงละ 100 กรัม อันนั้นก็ไม่แพงค่ะ ถุงประมาณ 30 กว่าบาทถึง 40 บาทนะคะ ขึ้นอยู่กับบางร้านนะคะ ก็จะใส่สูตรนี้นะคะ 14 13 13 ใส่ทุกๆ 4-6 เดือนครั้งค่ะ หรือช่วงที่เราเปลี่ยนดินก็ใส่ได้เลยนะคะ ต้นนี้เนี่ยต้องขยับขนาดกระถาง แล้วก็เปลี่ยนดินใหม่แล้วค่ะ ลักษณะของปุ๋ยละลายช้า ยี่ห้อนี้เขาก็จะเป็นเม็ดสีเทาๆแบบนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วเพื่อนๆไม่ต้องใส่เยอะขนาดนี้ค่ะ ต้นนี้ใส่สักประมาณ 5-10 เม็ดพอนะคะ นี่นกตักให้ดูว่าลักษณะเม็ดปุ๋ยเนี่ยเขาเป็นแบบนี้นะคะ ปุ๋ยนี้สามารถใช้ได้กับไม้ใบแล้วก็ไม้อวบน้ำได้นะคะ ใน 1 ถุง การใช้กับไม้อวบน้ำใช้นิดเดียวเองค่ะ ซึ่งถุงนึงเนี่ยใช้ได้นานมากๆนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้มีเยอะเพิ่งเริ่มต้นหัดเลี้ยงแคคตัสนะคะ ปุ๋ยเนี่ยก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ช่วยให้แคคตัสโตเร็วค่ะ แต่ปัจจัยโดยรวมนะคะ ก็ต้องให้เขาได้รับแดด ชั่วโมงยาวๆนิดนึงแคคตัสก็จะโตแล้วก็แข็งแรงค่ะ รวมถึงเรื่องของการหมั่นเปลี่ยนดินให้เขาทุกๆ 1 ปีค่ะ ใส่ปุ๋ยอย่างเดียวแคคตัสก็จะไม่ได้โตแบบเต็มที่นะคะ ถ้าเราเปลี่ยนดินให้เขาทุก1 ปี ใส่ปุ๋ยละลายช้าให้ทุกๆ 4-6 เดือนนะคะ ให้ได้รับแสงแดดชั่วโมงยาวๆ 7-8 ชั่วโมง ถ้าใครทำได้นะคะ ภายใต้การกรองแสงเนี่ย แคคตัสจะโตเร็ว แล้วก็ โตตามวัยของเขาเลยนะคะ อีกหนึ่งแคคตัสที่มีความคล้ายกันเพื่อนๆอาจจะสับสนได้นะคะ นี่คือเมโลแคคตัสค่ะ มีเซฟหรือว่ามีหมวกเหมือนกันนะคะ แต่ว่าหมวกหรือเซฟของเขาเนี่ยจะใหญ่กว่า กว้างกว่าดิสโก้นะคะ สังเกตดูนะคะว่า ไม่เหมือนกันค่ะ เป็นแคคตัสที่นิยมชมหมวกหรือว่าชมเซฟนะคะ ไม่นิยมดูดอกค่ะ สำหรับ2สายพันธุ์นี้นะคะ ความต่างอีกอย่างหนึ่งของเขาก็คือว่าเมโลดอกเขาจะเล็กๆนะคะ เล็กมากก็คือประมาณสักเซนหนึ่งค่ะ และดอกก็จะเป็นสีส่วนมากเป็นสีชมพูนะคะ ส่วนดิสโก้ดอกค่อนข้างใหญ่ค่ะ ดอกเวลาบานนะคะ กว้างได้ถึง 10 เซนก็มีในบางต้นนะคะ แล้วก็ให้ดอกสีขาวค่ะซะส่วนมากนะคะ เท่าที่เราเคยเห็นเขานะคะ แล้วก็อันนี้ดอกบานกลางวันค่ะสำหรับเมโล นะคะ ดิสโก้ดอกบานกลางคืนค่ะ แต่วิธีการเลี้ยงการดูแลเหมือนกันทุกอย่างเลยนะคะ ข้อสังเกตที่แตกต่างกันอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเมโลสามารถติดฝักเมล็ดได้เองโดยที่เราไม่ต้องผสมเกสรแบบข้ามต้นนะคะ แต่ดิสโก้อันนี้ต้องรอให้บานพร้อมกันถ้าเราอยากได้เมล็ดนะคะ ต้องมีอีกต้นหนึ่งและบานพร้อมกันผสมเกสรให้เกิดฝักเมล็ดขึ้นมาค่ะ นี่คือข้อแตกต่างระหว่าง สายพันธุ์เมโลกับสายพันธุ์ดิสโก้นะคะ เทียบกันแล้วดิสโก้ก็จะขยายพันธุ์ได้ยากกว่าเมโลค่ะ เพราะว่าดิสโก้ต้องรอผสมเกสรและได้เมล็ดค่ะ แต่เมโลสามารถติดฝักเมล็ดได้เองนะคะ มีต้นเดียวก็ขยายพันธุ์ได้โดยการเพาะเมล็ดค่ะสำหรับเมโลนะ ดิสโก้ในบางสายพันธุ์ เวลาโตก็เกือบจะเท่าเมโลก็มีนะคะ แต่บางสายพันธุ์ก็จะมีขนาดเล็กประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็คือ โตสุดเขาเนี่ยจะไม่มากไปกว่านี้เท่าไหร่นะคะสำหรับดิสโก้ต้นนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งแคคตัสสวยๆ ที่นำมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันค่ะ ความสวยของเขาก็อย่างที่แนะนำไปในคลิปนะคะ เซฟแล้วก็ลำต้นที่เขียวสวยแบบนี้นะคะ สำหรับดิสโก้ก็ดอกเป็นสีขาวมีกลิ่นหอมนะคะ บานกลางคืนนะคะ ก็เป็นไม้ที่น่าสะสมอีก2สายพันธุ์ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ช่อง YouTube และเพจ Facebook Wichulada's Garden ค่ะ และพบกับนกได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ และตอนนี้ Wichulada's Garden มีร้านค้าออนไลน์ ขายผ่านทางแอป Shopee นะคะ เพื่อนๆสามารถคลิกลิงก์เข้าไปสั่งซื้อได้เลยค่ะ